สิ้นสุดการรอคอย สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Tora Tire shop นะครับผมสำหรับล้อ Konig ขอบ 16 มาแล้วครับผม โอ้โห เป็น 16 ล้อ Konig Hypergram นะครับ สเปคนี้นะครับ เป็นสเปคที่สั่งทำพิเศษเฉพาะบ้านเราเลยนะครับ สเปค 16 กว้าง 7 ออฟเซ็ต32 นะครับ ตัวนี้ก้านยกมากหลบเบรกแน่นอนนะครับผม บอกเลยว่าหลบเบรกแน่นอน สบายๆหายห่วงนะครับสำหรับชาว 16 บอกเลยว่าใส่ได้นะครับหรือ หนัก 6.25 เท่านั้นนะครับผมน้ำหนัก โคตรเบา เบามาก สีก็เป็นสีมี limited นะครับ สี Gloss Black แล้วก็สีไทเทเนียม metallic มีแค่บ้านเราเท่านั้นนะครับผม บอกเลยว่า exclusive มากๆสำหรับล้อ Konig นะครับ ราคาล้อเปล่านะครับ limited ล้อเปล่าจะอยู่ที่ 29,990 บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็โปรยางจะมีหลายตัวนะครับ เริ่มต้นจะเป็น Hankook Prime 3 195 50 16 นะครับ ราคาล้อพร้อมยางอยู่ที่ 28,900 บาทเท่านั้นน็อตล้อปลอมสั่นครบนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ใครสนใจทักมาที่เพจ Tora Tire shop ได้เลยนะครับผม Facebook Tora Tire shop หรือว่า YouTube Tora Tire shop เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมี QR code Line Official นะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย บอกเลยว่าพวกนี้จำนวนจำกัดมากๆนะครับ ครับ ยังไงวันนี้ร้านโทระขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ